สวัสดีค่ะ มาพบกับก้านพลู channel TV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก้านพลู channel TV จะพามาชมต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งอะค่ะ ต้นเงินไหลมาใบลูกศรค่ะ หรือเงินไหลมาป่า เงินไหลมา เป็นไม้เลื้อยลำต้นอวบน้ำ สีเขียวอมเทา เลื้อยพันเป็นรากพิเศษที่ออกมาตามลำต้น ใบเดี่ยว โคนใบเป็นรูปลูกศร ปลายใบเรียวแหลม ใบสีเขียวหรือด่างขาว ดอกช่อแบบเดียวกับดอกหน้าวัว ยางเมื่อถูกผิวหนังจะทำให้แสบคัน ถ้ารับประทานเข้าไปจะทำให้คันปาก ลักษณะทั่วไป เงินไหลมาเป็นพันไม้เลื้อยที่มีเถาวัลย์ยาว ลำต้นมีความยาวประมาณ 10-20 เมตร มีลำต้นกลมสีเขียว ผิวลำต้นเกลี้ยงเป็นข้อห่างๆ และมีรากออกตามข้อตามลำดับต้นแต่ละข้อจะมีกาบใบหุ้มอยู่ ใบเดี่ยวออกตามข้อสลับกัน ซึ่งก้านใบยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบเป็นแฉกประมาณ 5 แฉก ขนาดใบกว้างประมาณ 3-5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบเป็นแฉกลึกเข้าไปหาลำโคน ส่วนปลายใบเรียวแหลม พื้นใบมีสีเขียว และมีสีเหลืองปนอยู่ที่บริเวณเส้นใบเล็กน้อย ถ้ามีอายุมากจะออกดอกตรงส่วนยอด ลักษณะคล้ายกับดอกของบอน การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยการปักชำ ความเป็นมงคล เป็นไม้มงคลแต่ช้านาน คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นเงินไหลมาไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวยเงินทองไหลมาสู่ผู้ปลูกอาศัย และยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นเงินไหลมายังช่วยสร้างความเป็นเสน่ห์แก่บ้านและผู้อยู่อาศัย เพราะลักษณะของต้นเงินไหลมา มีสีสันสวยงาม สีกลางใบคล้ายสีเงิน ตามตำแหน่งที่ปลูก และผู้ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและอาศัย ควรปลูกต้นเงินไว้ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ปลูกควรปลูกในวันอังคาร เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เอาคุณทางใบ ให้ปลูกวันอังคาร การปลูกและดูแลเงินไหลมานั้น ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยาก สามารถเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ดินร่วนปนทราย หรือดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี นอกจากนั้นยังชอบความชุ่มชื่นมาก ปลูกในน้ำได้โดยการนำไปใส่แจกัน และหมั่นเติมน้ำหรือเปลี่ยนน้ำ ส่วนแดดนั้น เงินไหลมาชอบแดดรำไร ไม่ควรปลูกในแดดจัดจนเกินไป คนนิยมนำมาปลูกใส่กระถาง หรือแช่น้ำประดับแจกัน และเนื่องจากเมื่อตั้งชื่อเป็นไทย ชื่อของพันไม้ชนิดนี้เรียกกันว่าเงินไหลมา ซึ่งตามความเชื่อนั้นเชื่อว่าต้นไม้จะนำโชคดีมาให้ผู้ปลูก ช่วยให้มีเงินทองไหลมาเทมา นอกจากเรื่องความสวยงามแล้ว ยังมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย เงินทองไหลมาเทมา อีกทั้งยังเป็นไม้ปลูกประดับฟอกอากาศอีกด้วย ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ก้านพลู channel TV ด้วยนะคะ จะได้นำคลิปสาระดีๆมาฝากเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ